สามีได้สบู่แม่ย่าได้ร่ม
ได้ร่มด้วยโอ้มาดามได้ร่มโอ้โห
อันนี้ของเราของวรุตา มื้อเช้าที่ปากช่องค่ะ
แม่มานั่งนี่ อ๋อรสอะไร
อะไรอ่ะพี่น้อง นี่คืออะไร
คุกกี้ญี่ปุ่น
โอ้โห คุกกี้ญี่ปุ่น
ไปเที่ยวมาจากฮอกไกโด
กาแฟ ร้อนๆพร้อมกับ
แม่นั่งนี่ดิแม่นั่งนี่
มีหลายหน้า หน้านั้นคือหน้าใบเตยเหรอ
ใบเตย
ใบเตยและอันนี้คือหน้าส้ม
ค่ะ
อันนี้คือ
คาเฟ่
อ๋อหน้ากาแฟ โอเค แล้วโอมาล่ะ
มา
ทานกันให้อร่อยนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 22 องศาที่ปากช่องค่ะ
แม่ของแฟนแม่ของแม่
นี่ไงน้ำตาลอยู่นี่
Mama, was Zucker?
มันต้องส่งอยู่แล้วแม่ โอ้มา ตามที่ลงจากรถเดี๋ยวไปรถ
ใบเตยใช่ไหม โอเค มาค่ะ มาทานอาหารเช้าด้วยกัน กาแฟกับขนมปัง ช้อนอ่ะ ช้อนให้แก อยู่อะไรอยู่อะไร นี่ใบเตย เอาอะไร Coffee Coffee Wie schmeckt der denn, Oma?
Moment, Moment.
Moment เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง
Erstmal kosten.
ไม่ขอช่วยกัน
อืม
Mm.
Lecker?
Ja.
Wow.
Fluffig, ne?
Ganz, ganz.
So wie lustig, ne? กินเลยแม่ย่ากินเลย Happy happy.
Musst du mal kosten.
Ja, komm gleich. แก็บก็เร็วๆคุณเอ็ม กวาดหญ้าเร็วๆก็ อย่าเดี๋ยวขี้คลาน เห็นไหม รูตายปัจจัยงานยิดรูตาย
Die Klamotten
งานเบางานยิดก็รูตาย ทอมี่ ทอมี่ When you come back Thailand, when you come back Thailand, Tommy. วันนี้พาแม่ย่ามา
พร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานนะครับนี่ทำบุญเป็นเจ้าภาพประการ 32 ก็ยังไม่พอมาร่วมบูชา ใส่กำลังใส่ทองเป็นปฐมฤกษ์เช้านี้นะจะเตรียมหล่อทองแล้วคุณโยมทองก้อนใหญ่กำลังลงแล้วนะครับ นะเลิกงามยามดี9 นาฬิกาเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ9 นาฬิกา 9 นาที นะ นะครับคุณแตงอ่อนคุณปัทมาเด็กหญิงสิริพิมลแจ้งสวัสดิ์นายอาทิตย์ขัดสม
ตอนนี้จะขึ้นไปปิดทองลูกนิมิตแล้วก็ไหว้พระประธานค่ะ
มาไม่ออกเดินไปเดินมาอยู่ทางนี้ นะครับ ห้าท่านห้าคนรวมกันมา 5,000 นะครับขอประกาศอนุโมทนาบุญ คุณแม่ประจวบพรฮิรันศรีพร้อมด้วยครอบครัวสมิทวินเพื่อสุขภาพนะครับขาย เจริญพร จำชื่อไม่ได้แต่จำได้แต่สุพรรณก่อการครับ อันนี้ขอนอนโอ้ บริษัทธนาคารคอนกรีตแผนกบัญชีร่วมทำบุญมาด้วยใส่ซองมาแล้ว โยมฝากใส่ โยมอะไร พ่อ โยมอะไร
วันนี้แม่พาแม่ย่ามาปิดทองลูกนิมิตค่ะ พร้อมกับสามี
วีระนักพงศ์นะครับร่วมทำบุญมา500 บาทนางสาวมนันทนะ โภคสังชนัน โภคสังชนันและครอบครัวร่วมทำบุญมา1,000 บาท นายอภินันท์วงศ์ทองนางสาวทิติมาน้องจ๋าอยู่วัดเกาะโพธารามนะครับร่วมทำบุญมาด้วย อำนวยคงจัตุรัสเด็กหญิงเทวาเด็กหญิงมีวา คุณรัตนบัณฑิตเมื่อคู่นี้อ่านมาว่า เลยพ่อแม่ทำบุญแล้วลูกชายก็ทำด้วย พ่อแม่ทำก่อนลูกชายก็ทำตามทำบาปนะครับคุณมณีวันประสงค์นิตนะครับคุณพรทิพย์เทพสาธร เป็นไงเนาะทำบุญเมื่อคืนนี้ ดีมาก ร่วมทำบุญมาด้วย 1,000 บาทนะครับประกาศอนุโมทนาบุญนะครับสาธุนะ คุณมนต์ธรรมกองสุวรรณคุณจักรพงศ์นะครับ โอ้ยเขาไม่ได้บอกไม่ได้ดีไม่ข่าวขนาดนั้นเอาเงินไปให้
ได้ถ่ายรูปหน้าพระประธานกันเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้
ยอมเป็นเจ้าภาพประมาณ32เจ้าภาพนะครับคณะนี้ได้โดยพระกัลยาณมิตรนะครับ แต่ไม่มีนะ อยู่เป็นประธานแต่อยู่เป็นรองประธานตรงก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆตรงไหนใครก็ถอยไปไหนไปไหนใคร
เชิญครับมาครับ เชิญครับมิสเตอร์มาดาม <laughs> ล้วงหายครับล้วงหายครับผม เชิญครับผม 20 บาทครับ 20 บาท เชิญมาดามเชิญโอ้บ้านเราก็มีฝรั่งเยอะครับผมมาอยู่บ้านเรา เราต้องเข้าใจนะครับ การทำบุญไม่เลือกครับไม่เลือก กินไม่ได้นี่หน่อยนี่หน่อยเราต้องเข้าใจนะครับผม อ้าวเชิญเข้ามาครับเชิญเข้ามา
โอมาไอ
ล้วงไหนครับล้วงไหนล้วงไหนโอ้ตอนนี้เยอะๆของจะหมดแล้วนะ แต่ไอโฟนยังไม่ออกนะนี่10เครื่องโทรศัพท์10เครื่องยังไม่ออก เครื่องซักผ้าอีก3เครื่องยังไม่ออก
โอ้ยขอไหที่ไหน
ตัวยังไม่ออก
ขอไหไหนคะเนี่ย
อยากให้ได้มาก
ไหนี้ไหนี้
กระติกน้ำแข็ง
ขอโทษนะคะไหนี้ด้วย
เชิญแม่บ้านมาล้วงเอาไปหน่อยครับล้วงไหน
โอ้ยจะเอาไปไหน
สามีจะได้ชื่นใจมีน้ำแข็ง
โอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับต้องเข้าใจข้างในเป็นสีน้ำมัน
อย่า
อะไรประมาณนั้นนะครับผมสปอนเซอร์
ว่าเราจะได้เบอร์อะไร
โออิชิครับผมโอ้ขอบคุณมากครับคุณครูครับผมที่ให้ปฏิกิริยาไม่ทันตอนนี้ไปทางเขาเลยแหละบอกแล้ว ว่ายังไงทางนู้นอบตเสน่ห์
โอ้ย36
กาแฟก็ชงไปทางโน้นเด้ออบตอยู่ข้างล่างน่ะ
7
แต่น้ำไม่ต้องเอาไปก็ได้ ถ้ามีก็เอา
36ได้อะไรคะ อ๋อ ได้ร่มนี่เบอร์อะไรคะ
ชงมาหน่อยเด้อ
อย่าหาจูเชียร์ไปเข้าโอว่าโอว่าเชียวเย้
ชงมาหน่อยหู
แล้วก็นี่คืออะไรคะ
ชงได้ก็ชง
อ๋อเสื้อ
มั่ง
อ๋อ A นี่คือสบู่
ร่วงหาย
โอเค
โอ้โห
อ๋อ ได้ที่หา
ได้เสื้อ
สายฟ้า
ด้วยโอ้นี่
สามีได้สบู่แม่ย่าได้ร่ม
ได้ร่มด้วยได้ร่มโอ้โห
อันนี้ของเราของวรุตา ตาได้ชุด สามีได้สบู่แม่ย่าได้ร่มค่ะ
ตอนนี้เลยได้อะไรไม่ให้นั่นอะไร
แม่ย่าดื่มสาโท Wie schmeckt denn Oma สาโท Nennt man in Thailand สาโท
Ja, was ist das denn?
Das ist Schnaps. Aber sie hat vom selber Reis, vom Reis. Ja, machst du. <laughs> สาโท
สาโท
Ja, sehr gut. แม่ย่าเจอผัดหมี่ดีใจพร้อมกับแกงเขียวหวาน Wie schmeckt denn? โอ้แกบอกว่าอร่อยมาก ๆ เลยค่ะ แกงเขียวหวานอร่อยมาก ๆ ถูกใจถูกใจ กินไปเลยแม่ย่าวันนี้ให้เธอทั้งหม้อนี้เลยกินไปให้เยอะๆเลยนะ
จะหม้อแบ่ง
<laughs> กินให้หมดเลยทั้งหม้อแบ่งป๊าป๊า นิ่มนิ่มอย่า พี่ปูทานข้าวยัง
มาจากบ้านแล้ว
อ๋อสมาชิกกำลังนั่งทานข้าวด้วยกันค่ะ มุมนี้ก็เป็นแม่ย่ากับสามี แม่ย่าเธออร่อยกับแกงแฟง แกงเขียวหวานใส่แฟง แล้วก็พร้อมกับผัดหมี่สามีด้วยเช่นเดียวกัน Lecker lecker นะ Oma
Sehr gut.
Ja, sagst du mir Bescheid? Hast noch zu viel Menge? Ne?
Ja.
แม่ยาชอบแฟงมากเลยค่ะ แกงเขียวหวานใส่แฟง สามีใส่พริก ไม่เผ็ดกินไม่ได้ สามีรินสาโทใหญ่เลยค่ะ
Sehr fein.
Ich muss so sagen นะแม่ย่ากินหมดเลย เธอบอกว่าอร่อยมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณแม่ครัวขอบคุณทุก ๆ ท่านด้วยค่ะแผนกจัดของหวานค่ะ สวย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 
พระธรรมที่ได้เผยแพร่ทั่วทั้งสามโลกสามภพทั่วมือโลกธาตุแสนโกจักรวาลอนันตจักรวาลและหลวงพ่อพระไสยหนองคายพ่อท่านสังวัดบัวหลวงพ่อท่านคลิงวัดถลุงทองสมเด็จพระสังฆราชเจ้าสมเด็จพระสังฆราชพระเถระภูบารมีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระสมเด็จวัดระฆังพระสมเด็จเกศโยพระสมเด็จกรุบาขุนพรหมหลวงพ่อใหญ่วัดชัยมงคล ปักธูปหางนะครับ
โปรยตอนไหนลูกดอกไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวปักธูปเสร็จแล้วก็จะเริ่มแล้วครับ
เดี๋ยว
อ๋อเริ่มโปรยใช่ไหมโอเค
จันโทจันสริโยจะอินโทจะพรหมโนจะเสยยตังทิโทจะสุราโคจะเทวเสโทจะเทวปุญญโกจะเทเตจตาโรเทวมหาเทวพุทธปัสสนาธรรมปัสสนาสังฆปัสสนาพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาโอเตระวานิตังวาทิถังวานิสินังวาสยนังวาทิวังวาสุขันตังวานิจังวารติวาสัพพทาตังราขันตุมหาเทวาติ เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาล้อมเครื่องบวงสรวงได้เลยนะครับล้อมกันเป็นวงกลมนะครับ เรียนเชิญทุกท่านกระจายตัวได้เลยนะครับมาทุกท่านมานะครับล้อมได้เลยนะครับดอกไม้โปรยพลกรรมนะครับ ทุกท่านว่าตามอาจารย์พุทธังสำเร็จ
ทางสำเร็จ
ธัมมังสำเร็จ
ธัมมังสำเร็จ
สังฆังสำเร็จ
สังฆังสำเร็จ
นะสำเร็จ
นะสำเร็จ
โมสำเร็จ
โมสำเร็จ
พุทธสำเร็จ
พุทธสำเร็จ
พาสำเร็จ
พาสำเร็จ
ยะสำเร็จ
ยะสำเร็จ
สำเร็จ
สำเร็จ
นะข้า
นะข้า
ว่าให้คนรา
ว่าให้คนลา
กราบไหว้
กราบไหว้
แก่พระองค์
แก่พระองค์
กราบไหว้
กราบไหว้
แก่พระสงฆ์
แก่พระ
ให้มาวันทา
ให้มาวันทา
ข้าให้เท้าพระยา
ข้าท้าวพระยา
ให้มากราบมาไหว้
ให้มากราบมาไหว้
ข้าให้เจ้าไพร่
ข้าให้เสาพระ
ให้มาทำทาน
ให้มาทำทาน
องค์พระศาสดาจารย์
องค์พระศาสดาจารย์
เข้าสู่นิพพาน
เข้าสู่นิพพาน
นะข้า
นะ
ว่าให้เตียนราบ
ข้าให้เสียลา
แผ่นดินราบรื่น
แผ่นดินราบ
พระสงฆ์ชุ่มชื่น
พระสงฆ์ชุ่ม
เข้าสู่นิพพาน
เข้าสู่นิพพาน
องค์พระ
องค์พระ
ศาสดาจารย์
ศาสดาจารย์
เข้าสู่นิพพาน
เข้าสู่นิพพาน
นะคะ นะสู
นะสู
นะมะอาอู
นะมะอาอุ
สัมตุโน
สัมปุณโณ
พุทโธ
พุทโธ
ชัยโย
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 ชัยยะ
ชัยยะ
ขอให้มีโชคมีชัย
ขอให้มีโชคมีชัย
ชนะ
ชนะ
ชัยยะ
ชัยยะ
ชัยโย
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 ชัยยะ
ชัยยะ
ขอให้มีโชคมีชัย
ขอให้มีโชคมีชัย
ชนะ
ชนะ
ชัยยะ
ชัยยะ
ชัยโย
ชัยโย
เอาหนึ่งสองสามแล้วโปรยพร้อมกันหนึ่งสองสามสำเร็จสำเร็จสำเร็จนะครับให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่านเลยครับ
สาธุ
นะครับจากคุณพ่อสุวัสดิ์นะครับคุณแม่ นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ
สองสาม
ขอให้เป็นที่รักแก่เหล่าเทพเทวดา มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
โอ้ย29นี่
จะไปบี้ดิ
295เนี่ย
ก็บี้อยู่ได้ไปจับ
2 เดี๋ยวค่อยถ่าย 29516 29516งวดนี้จ้า29516งวดนี้จ้า29516งวดนี้จ้า3ตัวบน2ตัวล่างจ้า
นะครับเพราะว่า นะครับเพราะว่าวันนี้ก็เป็นเวลาแต่เราก็เรียนเชิญนะครับ มี พระเดชพระคุณพระเถรานุเถระผู้ทรง
จังหวัดนครราชสีมา
กลับมารับสิงก่อน
ญาติโยมมาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ ตั้งจิตให้เป็นกุศล นะครับ รำลึกนึกถึงบุญที่เราท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันก่อกันร่างกันสร้างในวันนี้ นะครับด้วยความตั้งอกตั้งใจ โยมจะอธิษฐานถึงบารมีในส่วนไหน ให้แก่ตัวโยมเองก็ขอให้เราท่านทั้งหลายตั้งใจนะโยมนะ ตั้งใจคอยอีกสักครู่หนึ่งอาตมาภาพจะได้กล่าว ทักษิณอะไรนะครับ หอนาลีครับกราบขอบพระคุณครับผม ทางที่หอนาลี
วันนี้ก็จบสิ้น การหล่อพระอัครสาวก เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ